บนเนี่ยชอบ ชอบ ชอบมามุดต้นลำไยไปไหนละ ไปไหนละ ช่วงนี้บินไม่ได้ปีกไม่ค่อยดี เอาไปไหนละ เมื่อกี้กระโดดอยู่อ่านี่ไง มาเร็ว เข้าบ้านแล้วไหม เข้าบ้านยัง เดี๋ยวแมวกินนะ ไม่เข้าบ้านเดี๋ยวแมวกินนะ ฮะ มีบุญ ลงมาลงมา มีบุญเร็ว มีบุญมาแล้ว พื้นที่สูงอีกละ ไม่ ยังไม่กลับบ้านใช่ไหม งั้นเดี๋ยวมารับใหม่นะ <laughs> เรียกแล้วกันนะ กลับบ้านเร็ว อ้าว เรียกให้มารับแล้วเดินขึ้นสูงทำไม ลงมา ถ้าไม่ลงมานี่ไม่รอแล้วนะ จากต้นลำไยมาต้นมะม่วงอีกละ เร็วๆ ฝั่งนู้นเป็นแมวนะ มีบุญนะ ลงมาเร็วๆ ไม่กลัวแมวเหรอ มีบุญ มีบุญลงมาเร็วๆ มีบุญลงมาเร็ว เร็ว เนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วเป็นอย่างเงี้ย อืม มีบุญกลับบ้าน มาเร็ว กลับบ้านเร็ว มาเร็วๆ <laughs> อย่าลีลา อย่าลีลา ขอร้อง เร็วๆ อืม นี่ กว่าจะได้ตัว แล้วเราบินไม่ใช่เก่ง ช่วงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าช่วงเนี้ยน้องอ่ะ บินไม่ค่อยได้ อ่ะ ฮะ แค่เนี้ย <laughs> ไปไหนได้ไม่ไกลเลย ไปไหนได้ไม่ไกลเลย ไหน มา ลองฝึกบินใหม่สิ ฝึกบินใหม่ เอาบินใหม่ ช่วงนี้เป็นอะไร ไหนลองบอกสิ ช่วงนี้เป็นอะไร อ่ะ ลองบินสิ นะ ได้แค่เนี้ย หืม เอายัง เดินซะเป็นส่วนใหญ่ละเราอะช่วงเนี้ย เดินซะเป็นส่วนใหญ่แหละ บอกแล้วว่าอย่ากัดปีก อย่ากัดปีก อย่ากัดหาง เนี่ยเห็นไหม ทำได้แค่เดินเนี่ยตอนเนี้ย เกาะมาได้หน่อยนึง อ่ะ ไป จะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อ อ่ะ ดูดิ อ่ะ แค่นี้ อ่ะ แล้วไปไหนต่อลูก ดู เห็นไหม จิกปีกตัวเองจนจะไม่เหลืออะไรแล้วอะ อย่าอย่าฝั่งนู้นมีแมว มานี่เลย ฝั่งนู้นมีแมว ฝั่งนู้นมีแมวไปไม่ได้ ดูสิ จิกจนจะบินไม่ได้แล้วอะพอแล้วไหมเข้าบ้านแล้วไหมลูกฝนจะตกแล้วนะ พอแล้วเนาะ โอ้เกาะหัวอีก พอแล้วเนาะ พอแล้วก็บ๊ายบายผู้ชมก่อนมีบุญบ๊ายบายผู้ชมก่อนมีบุญสวัสดีครับอ้าวค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นช่วงนี้ปีกไม่ดี
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นยังไงมีบุญจะขึ้นไปหามียังไง ปีกก็ไม่ดีทำยังไงทำยังไงทำยังไง
มาเร็วมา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 
ปีกก็ไม่ดี
เร็วขึ้นมาเร็ว
กัดปีกตัวเองกัดหางตัวเองจนบินไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาทำยังไง
มีบุญขึ้นมาแล้ว
เร็ว
ไปยังไง ไปยังไงไปหามามียังไง จะไปยังไงอ่ะบินไม่ได้ทำไงดี ฮะ บินไม่ได้ทำยังไงล่ะคราวเนี้ย
เร็ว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 ขึ้นมาเร็ว
อ้าวไปไหน มีบุญ มีบุญเร็ว เร็วมีบุญ มีบุญ มีบุญเร็ว ไม่ไปเกาะตรงนั้นสิเออเร็วขึ้นไปหาหมามีขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นยังไงอ่ะมีบุญ ขึ้นยังไงดี โอ้ไม่มีใครสนใจมีบุญแล้วนะ ฮะ
มีบุญขึ้นมาแล้ว
อ่ะขึ้นมาเร็วขึ้นมายังไง ไปไหนละ มีบุญ ไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้น เนี่ยลีลาเล็กน้อย มานี่แล้วมา มีบุญขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไปยังไงล่ะคราวนี้อ้าว
ขึ้นมาแล้วค่ะ
บินไม่ได้อ้าว
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาอีก
เอาจะขึ้นไปหามันมียังไง
ขึ้นมา
เอาบินก็ไม่ได้ นั่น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 ล่นล่นล่น
เออ ตัวช่วยหาย
ตัวช่วยหาย
ขึ้นมาเร็ว
เอาเอา
ขึ้นมาเร็วมา
ขึ้นยังไงล่ะคราวนี้
ขึ้นมากินเร็ว ขึ้นมากินเร็ว
ฮะ อ๋อ
ขึ้นมาค่ะ
ไม่ขึ้นละ
ลมเสีย มีบุญขึ้นมานี่แล้วมา อึ๊บอึ๊บ
อ่ะอึบอึบหน่อยอึบอึบหน่อยบินบินพยายามจะบินแต่บินไม่ได้อ๋อเอ็นดูป่ะเฮ้ย
ขึ้นมาทางนี้ มีบุญ
เอาไงดีเอาไงดี
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้ โอ้
ไม่ไปไม่ไม่มาหามีอ่ะ
อ๋อ น่าสงสาร น่าสงสารลูกนก อ่ะปะปะปะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปนะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปนะ เดี๋ยวพาไปนะ
เมื่อกี้หนูยังขึ้นมาได้เลยลูก
อ่ะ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 
อ๋อ
อ่ะโอ้
อ๋ออ้อนอ้อนอ้อนโอ้
โอ้โอ อืม
อืม
นะอย่าวันหลังอย่าจิกปีกจิกหางตัวเอง เป็นไงบินไม่ได้เลยคราวนี้เข็ดยังอ่ะ เข็ดยังอ่ะเราอ่ะ อ่า ทำเป็นไม่สนใจ